สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะคะ ไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy นะคะ ดิฉันสุชิราลอสซี่ค่ะ จากสาขาเซ็นทรัลระยองนะคะ ไปชมกันเลยวันนี้เรารีวิวสินค้าเป็นอะไรนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าเป็นมือถือ SAMSUNG Galaxy A53 5G นะคะ คนที่มองหามือถือราคาไม่เกิน 15,000 นะคะ แต่ครบเครื่องสุดๆเลยต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ SAMSUNG Galaxy A53 ค่ะ ไปดูกันเลยว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ มีสายชาร์จ Type C to Type C ค่ะ คู่มือ เข็มจิ้มซิมค่ะ แล้วก็ตัวเครื่องนะคะ รุ่นนี้ไม่ได้ให้อะแดปเตอร์มานะคะ เพื่อนๆต้องไปหาซื้ออะแดปเตอร์ 25 วัตต์มาใช้นะคะ สีที่เลือกมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นสี Awesome Peach นะคะ มาดูจุดเด่นกันบ้างนะคะ ว่าน้องมีอะไรเด่นๆบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับการกันน้ำกันฝุ่นนะคะ IP67 เลยค่ะ ไปดูที่ตัวกล้องนะคะ กล้องหลังให้มา 4 ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกให้มา 12 ล้านพิกเซลนะคะ ค่า f 2.2 ค่ะ ตัวที่ 2 ให้มา 64 ล้านพิกเซลนะคะ ค่า f 1.8 ค่ะ ตัวที่ 3 ให้มา 5 ล้านพิกเซลนะคะ ค่า f 2.4 ค่ะ ตัวที่ 4 ให้มา 5 ล้านพิกเซลนะคะ ค่า f 2.4 ค่ะ ในส่วนของตัวกล้องหน้านะคะ ให้มาถึง 32 ล้านพิกเซลเลยค่ะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอจะเป็น Infinity O Display นะคะ หน้าจอเป็น Super AMOLED นะคะ ขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้วค่ะ Full HD Plus นะคะ ไปดูในเรื่องของตัวชิปประมวลผลกันบ้างนะคะ ก็ให้มา Exynos 1280 นะคะ 15 นาโนเมตรค่ะ ในส่วนของตัวแรมให้แรมมาถึง8 GB นะคะ ในส่วนของตัวความจุนะคะ ROM ให้มา 128 GB ค่ะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันแบบเหลือๆเลยนะคะ ถ้ากลัวเมมไม่พอสามารถซื้อ micro SD card นะคะ มาใส่เพิ่มได้นะคะ รุ่นนี้ใส่ได้ถึง1เทราไบต์กันเลยนะคะ การใช้งานซิมการ์ดนะคะ รุ่นนี้รองรับ 5G ค่ะบลูทูธ 5.1 นะคะ โดยภาพรวมแล้วค่ะ เรื่องการเชื่อมต่อเนี่ยใช้งานได้เสถียรลื่นไหลแน่นอนนะคะสำหรับคนที่เล่นเกมค่ะ รุ่นนี้ตอบโจทย์คนเล่นเกมค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ROV PUBG เล่นได้ไหลลื่นอย่างแน่นอนเลยนะคะ Refresh Rate ของเขายังให้มาถึง 120 เฮิรตซ์เลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ค่ะ เขาให้มา 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ ใช้งานกันแบบจุใจไปเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับมือถือรุ่นนี้นะคะ ใช้งานง่ายครบเครื่องสุดๆเลยใช่ไหมคะ หาซื้อเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ ที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ หรือโทรเข้าไปสอบถามได้ที่ 1324 นะคะ หรือเข้าไปที่ www.powerbuy.co.th นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะคะ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ